สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอิ๋วพามากินก๋วยจั๊บจ้ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ สาวอิ๋วอยากกินแฮง บ่ได้กินโดนเติบแล้วจ้ะ มาจ้ะ มื้อนี้สาวอิ๋วเฮ็ดเองเด้อจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิธีการเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าสีครึ้มๆนะ สาวอิ๋วก็เลยฟ้าวเฮ็ดฟ้าวจัดเลย มาจ้ะ มีเลือด มื้อนี้ได้ซี่โครงอ่อนมาจ้ะ ก็เลยเฮ็ดก๋วยจั๊บซี่โครงอ่อนกับนี่ซี่โครง มีเลือด มีซี่โครงจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆนำสาวอิ๋ว ปรุงมาเรียบร้อยจ้ะ สาวอิ๋วตุ๋นซี่โครงในน้ำซุปจนเปื่อยเลยจ้ะพี่น้อง แถวนี้สาวอิ๋วปลูกหญ้าจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ ลงมานั่งในสวนหญ้าเลย เปื่อยๆเลยจ้ะ รสชาตินี่แซ่บสะใจแฮงจ้ะ นี่ก็ครึ้มฝนเลยจ้ะ ฝนเพิ่งรินผ่านไปตะกี้เอง สาวอิ๋วว่าแต่สิตกแฮง ลมเริ่มมาอีกแล้ว สาวอิ๋วตุ๋นซี่โครงในน้ำซุป 2 ชั่วโมงได้เลยจ้ะพี่น้อง น้ำซุปนี่สุดยอดเลยจ้ะ ฝนเริ่มรินมาอีกแล้วจ้ะ นุ่มแฮง ย้านฝนไล่อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แฮงขึ้นเรื่อยๆแล้วจ้ะ หลุดง่ายแฮง กินแบบฝนตกๆเลยจ้ะพี่น้อง เปื่อยๆเลยจ้ะ คือสิบ่เบิดจ้ะพี่น้อง ฝนไล่สาวอิ๋วคักเลยจ้ะ เริ่มแฮงมาเรื่อยๆแล้วจ้ะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอิ๋วนำแน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้า สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆนำกันอีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า